อยู่บ้านก็ฮ้อนแฮงซั้นแหล้ว <laughs> เลยพากันออกมาท่งนามื้อนี้ มากันหมดซุคน กลายเป็นท่งนามหาสนุกเลยมื้อนี้ อลเวงอยู่ท่งนาพี้ล่ะ พากันมาหากินข้าวป่าเฮ็ดของกินอยู่นาพี้มื้อนี้
ยังไม่ได้ถามเขาเลย
ไก่นาอบฟางพุ้นเด้ เพิ่นว่า
ต้องเอาสองตัวอยู่ไง เดี๋ยวค่อยเอาไปล้าง ยังไงต่อ
ม้วนนี่ ม้วน
อย่างนี้ได้บอก
แม่น
ยับออก
อย่างนี้ได้ไหม
พูดไปนั่ง
อย่างนี้ได้ไหมแม่ หนูไม่เป็น
นั่นแหละ มัดเข้าไปเลย
ทุบยัง
ทุบ ทุบ ทุบให้มันแตก
จังซี่ละ ยัดละเด้อ
นั่นแหละ
เออ ไป
นั่นแหละ ไม่หลุด
นั่นแหละ ก็พอ อุดไว้
เรียบ
ตั้ง
แล้วขามันไม่เอาเข้าไป
ต้องล้างอันนี้ก่อนไหม
น้ำหมักไม่ใช่
เฮ็ดแล้วบ่มีแนวฮองบัดนี้ <laughs> อย่าฟ้าวหัวขวัญเด้อ ไผก็ได้ ผู้เฮ็ดก็อยากหัวอยู่
แต่นี้มัน
ในขั้นตอนการอบไฟนี่ เฮาสิตั้งเวลาไว้แค่ 25 นาทีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอีก 25 นาทีนี่ เฮามาลุ้นนำกันว่ามันสิพอดีกับเวลาบ่ มันสิสุกพอดีบ่
เขาถึงเอาใส่เยอะๆ ไว้ทีเดียว
แล้วมันสิกินได้บ่
แบบนี้มันก็ไม่เสมอ เห็นไหม มันยิงลงข้างนอก
ครบเวลาเฮาละ อีกแป๊บหนึ่ง เฮามาลุ้นนำกันบัดนี้ ดีๆ เด้อ
ถ่ายแล้ว
งามๆ เด้อ
เอาเพิ่งถ่ายเมื่อกี้เอง สอง สาม เอาคิงคิงมาดู โอ้ย ดำคือลือ โอ้ สวย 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 มันสุกหรือเปล่านี่
สุก
ข้างล่างมันสุกหรือเปล่า ไม่ใช่มันไหม้แต่ข้างบนเหรอ เคี่ยว เคี่ยว เอ็นไปข้างนี้ เอ็นไปข้างนี้ดู สวยอยู่ เอ็นไปข้างนี้ดู
ร้อนนะ
สุกไหมนี่ น่าจะสุกอยู่
สุกอยู่ มันดำ
ไม่ใช่ ข้างขาวๆ นี่ มันสุกไหมนี่
ผลปรากฏออกมา
เพราะว่ามันคาครก
สุกเคิ่งหนึ่ง บ่สุกเคิ่งหนึ่งพี่น้อง
สุก
เอาไว้แก้ตัวใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เออ